นี่นี่นี่ถอยหลังมาถอยหลังถอยหน้า AJ อ่ะ AJ คนเก่งเอาใส่นี่ครับเอาแพมเพิร์สใส่นี่นะ แพมเพิร์สใส่นี่ อ่ะแม่ถอดให้ อ่ะเร็วเร็ว อ่ะเร็ว AJ เหรอ AJ เปล่า ไม่กัดไม่กัด no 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 เอาเรียกใส่หูไว้ เหรอป้าป้าเหรอ ป้าป้าเลยครับ อ่ะฮัลโหลป้าป้าเหรอ ป้าป้า